สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ภัทรจะกลับโพนทรายนะคะ ไปเยี่ยมพ่อ ซื้อของไปฝากของกินของใช้ แล้วก็ว่าจะแวะไปเก็บเห็ดด้วยนะคะ ตรงนี้หน้าฝนก็มีเห็ดขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ก็ไม่เยอะ วันนี้ไม่มีแดดค่ะ อากาศดี ดูเมฆด้านหน้า เหมือนสายไหมเลยค่ะ ข้างบนท้องฟ้าเมฆสวยมากเลยค่ะ เห็นเมฆมันสวยก็เลยถ่ายเก็บบรรยากาศการเดินทางให้เพื่อนๆชมค่ะเพิ่งมาถึงครึ่งทางฝนตกแบบอืมเมื่อคืนไม่ลืมหูลืมตาเลย ฝนตกหนักมากๆเลยค่ะเพื่อนๆแทบจะมองไม่เห็นทางเลยค่ะ ปัดน้ำฝนปัดแทบไม่ทันเลย เปียกเก็บเห็ดเด้อจ้ะนี่ฝนก็ตกคักแท้เมื่อไหร่จะได้ถนนสี่เลนหกเลนกับเขาก็ไม่รู้ บรรยากาศทุ่งนาฝนหลังฝนตกค่ะเพื่อนๆอืม แดดก็ส่องเป็นหม่องๆเนาะ <laughs> ลอดแสงมันลอดถนน แสงมันลอดเมฆลงมาค่ะ แดดออกเป็นหย่อมๆ <laughs> เพื่อนๆเคยเห็นไหมแดดส่องเป็นหย่อมๆถนนเส้นนี้จะตรงไปจังหวัด เอ่อศรีสะเกษนะคะ อำเภอโพนทรายจะอยู่ เป็นเขตแดนสุดของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เป็นเขตแดนระหว่างศรีสะเกษกับจังหวัดร้อยเอ็ด บ้านแม่ภัทรนี่เป็นบ้านนอกมากๆเลยนะคะ เข้าเขตอำเภอโพนทรายเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝนหยุดตกแล้ว เย้ แม่ภัทรจะได้เก็บเห็ดแล้ว นึกว่ามันจะไม่หยุด ถ้าตกทั้งวันนี่อดเก็บเห็ดเลย ฝั่งนู้นฟ้ายังครึ้มอยู่เลยค่ะ มืดตึ๊ดตื้อเลย บรรยากาศทุ่งนาเขียวๆนะคะเพื่อนดีใจว่ามันหยุดตกแล้ว ฝนยังตกปรอยๆอยู่นะคะเพื่อนๆหยุดตกสักแป๊บเถอะ <laughs> พัดจะได้เก็บเห็ดเนาะใกล้จะถึงบ้านพ่อแล้ว ฝนยังไม่หยุดตกเลย ข้างหน้าก็จะเป็นป่าดงกูค่ะ เป็นป่าอนุรักษ์นี่แหละ ป่านี่แหละที่เป็นป่า ป่าเห็ด <laughs> ที่มาเก็บเป็นประจำ คนที่อื่นต่างถิ่นเขาก็มาเก็บนะคะ เขาก็จะเหมารถนั่งรถรวมรวมกันมาเก็บ ป่าก็ค่อนข้างใหญ่กว้างอยู่ แต่ว่าแม่ภัทรก็เก็บเฉพาะใกล้ๆนี่แหละ แถวๆนี้แหละค่ะ แถวๆใกล้ๆบ้านนี่แหละ ไกลๆก็ไม่เคยไปหรอก แล้วเนี่ย <laughs> ฝนตกอย่างเงี้ยแล้วจะเก็บได้ไหมเนี่ย มาแล้วค่ะนี่เท้าคันธนาม แล้วเนี่ย ฝนตกไม่หยุดเลย จะไปเก็บเห็ดได้จังไดเนี่ย กางร่มเก็บเห็ดค่ะเพื่อนๆ ฝนก็ตกบ่หยุดบ่เซา เดินมาเลาะดูเห็ดใกล้ๆบ้านค่ะ พี่สาวบอกว่ามันมีเห็ดอะไรไม่รู้เกิดตรงนี้ นี่ เพื่อนๆว่าเห็ดหยังนี่ นี่เจอแล้วจ้ะ เมื่อท่านมีคนมาเก็บ บ่ได้เอามีดมานำ เก็บเอาแต่ดอกใหญ่มันเนาะ แม่นเห็ดหยังพี่น้อง เพื่อนๆฮู้บ่ว่าเห็ดอิหยัง พี่สาวเพิ่นว่าเห็ดตีนแฮดแหม มันแม่นบ่ ดอกน้อยมันกำลังเกิด เก็บเอาแต่ดอกใหญ่มัน ดอกใหญ่ๆงามๆ จ้ะ หน้าฝนต้นหญ้ารกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ พี่สาวมาตัดไปให้วัวกิน แม่ภัทรไม่ได้มาอยู่บ้านสวนสักพักแล้ว หญ้าก็ขึ้นรกเต็มไปหมดเลย พี่สาวก็เลยมาตัดไปให้วัวที่บ้านกิน บ้านจะกลายเป็นป่าแล้ว เซียนเซียน มาเลาะหาเห็ดอีกแล้วจ้า ฝนเพิ่งหยุดตก ข้าวก็กำลังสีงาม นี่แม่ภัทรเจอเห็ด เห็ดปวกขาดำจ้า แม่ภัทรเห็นอีกดอกนึงแล้วจ้า ใกล้ๆกันนี่แหละ เห็ดปวกขาดำจ้า เห็นได้อีกแล้วจ้า อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ เห็ดปวกขาดำ แต่ได้หลายดอกกับพ่อแกงเลยเนาะแม่ภัทรเห็นอีกแล้ว ใกล้ๆกันนี่แหละจ้ะ ดอกกำลังงามๆจ้ะ แม่ภัทรเห็นอีกแล้วจ้ะเพื่อน มันมาแอบเกิดอยู่ฝั่งสระนี่จ้ะ หลายดอกเลย เอาไหลไหล จ้ะ ดอกกำลังงามๆเลยจ้ะ หาต่อจ้ะเพื่อนๆ เก็บเล็กผสมน้อย แถวนี้สิเกิดหลายเลยจ้ะปกติ คือว่าเห็น บ่ทันได้เกิดหรือว่าเพิ่นเก็บไปกินแล้ว เห็ดนาแลแม่ภัทรปลูกไว้แถวนี้ก็เกิดปีเดียวจ้ะเพื่อนๆเปิดสองดอก เชื้อมันก็คงหมดแล้วแหละ เพราะแม่ภัทรไม่ได้ทิ้งให้มันแก่เป็นเชื้อต่อไป สรุปปีนี้ก็ไม่เกิดค่ะเพื่อนๆ เห็ดยูคาป่าไผ่นี่ก็ไม่เกิด ไม่รู้เป็นกับอะไร ปกติจะเกิดแถวนี้แหละ ตามป่าไผ่นี่แหละ หน่อไม้ เอาไปต้มจักหน่อสองหน่อบ่ อืม เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกค่ะเพื่อนๆ สับไม่ถนัด ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามาด้วยจ้ะ ขออภัยเด้อถ้ากล้องมันสั่น แม่ภัทรบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา มือหนึ่งสับมือหนึ่ง <laughs> ถือกล้อง มือหนึ่งสับมือหนึ่งถือกล้องนะคะ ภาพสั่นก็ขออภัยนะคะ นี่ก็กำลังนอนหน่อยๆแม่ภัทรสิเลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆนะจ๊ะ หน้าถาว่ามีขาตั้งกล้องจ้ะเพื่อนๆ นอก็บ่งามปานใด เห็ดเพื่อนๆเห็ดปวกขาดำมันเน่ามาละ นี่ ปาดหลายดอกอยู่จ้ะ แต่มันเน่านี่ดอกบักใหญ่หนึ่ง เน่ามาละ น้อยปานเห็ดปกตาบจ้ะ ปกไว้มันเป็นเชื้อ อันนี้พอได้อยู่ อันนี้มันเห็ดหยังเพื่อนๆรู้จักบ่ แม่ภัทรว่ามันเป็นเห็ดพิษแท้เลย มันคล้ายๆเห็ดไอ้คล้ายๆเห็ดนางฟ้าเนาะ แต่บ่กล้ากินบ่เคยกิน เพื่อนเห็ด ดอกบักใหญ่หนึ่ง แต่มันแก่แล้วจ้ะ นี่จ้าดอกนึง อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ เอามีดมาปาดก็สิง่ายกว่าเลยเนาะ โอ้แม่ภัทรตกใจ โอ้ตกใจ เพื่อนๆ แม่ภัทรเห็นท่อน้ำแล้วแม่ภัทรตกใจ นึกว่างูหลาม เปิด เพิ่นสูบน้ำใส่นาเพิ่นบ่ อื้อน้ำมันรั่ว ใส่เพิ่นสูบน้ำใส่นาจ้ะ ก็ตกใจท่อ ใหญ่เป็นตาย้านแท้ ท่อน้ำแหม มันงูเหลือม อันนี้มันรั่ว นี่จ้ะเพิ่นสูบน้ำใส่นาอีหลี ภัทรก็ตกใจนึกว่างู ทุ่งนา บรรยากาศทุ่งนา กอดงาม กิ่งก็งามลูกก็งาม เราจะเก็บไปกิน ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาต้นเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยอยู่ที่บ้าน มาบ้านสวนทีก็เก็บไปกิน เอาไปใส่ต้มแซ่บ ได้ทั้งความเปรี้ยวได้ทั้งความหอม เลือกซื้อของให้พ่อค่ะ หาของใช้สำหรับ ผู้ป่วยคนแก่ เฒ่ามากกับดูแลยากอยู่เด้อจ้าผู้เฒ่า หาขนมไปไว้ให้แกกิน กินเก่งมากเลยไม่รู้เป็นไร แกเป็นอัลไซเมอร์นะคะ กินแล้วก็นึกว่าตัวเองยังไม่กิน จะหาซื้อขนมไปไว้ให้แกกินนะคะ ได้ขนมอะไรไม่รู้เย้ ขอให้แกได้กินกลางคืนหิว ขนมโบราณโบราณ เพื่อนเคยเห็นไหม ยังมีขายนะเนี่ยขนม เขาเรียกขนมอะไรนะ ขนมโก ไม่ได้กินนานแล้วนะเนี่ยอืมปั๊มลายสวยเลยอะ ปั๊มลายมังกร มีถั่วตัดด้วย แล้วก็นี่ ขนมปลา ไม่ได้กินนานแล้วนะเนี่ยยังมีขายอีก ไม่รู้จะอร่อยไหมจำรสชาติไม่ได้แล้วอะ ขนมโกนี่จำรสชาติได้ มันจะเป็นแป้งๆ หวานๆ เป็นผงๆอ่ะ เค้กกล้วยหอม โอ้
แป้งหยังแป้งบ่ทันได้ตีบ่ มันแป้งตีแล้ว
ไปลวกเองได้ปะ
ไปลวกเองก็ได้ไปจ้ะ
นี่อย่างเอาไปต้มบ่ไปต้ม เฮ็ดเป็นอยู่เนาะ
ก็จะลูกข้าวปุ้นคือกัน ตะกี้ก็เพิ่นจันหลิวข้าวปุ้นเลี้ยงจนใหญ่